ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SPTS เพราะผมนายอาร์มวันนี้เราอยู่กันในเกมส์มือถือ ก็ มา <laughs> รูปหน้าปกอย่างนี้ มีตัวอย่างนี้ ใช่แล้วคุณกำลังเป็นแมว <laughs> เราแบบฝึกการเป็นทาส หลังจากที่เรา รับใช้มันมานาน เราได้เป็นทาสซะเอง <laughs> มันทำลายทุกอย่าง นี่ชนหมด นี่กงแก้วลงรูปกรอบอะไร รูปภาพอะไร ข่วนหน้าไปที แมวแบบมีกระโดด2 step ด้วยนะ นี่กระโดด แมวลวงไปซะแล้ว <laughs> โทษทีนะ แมวกำลังฝึกหัดอยู่ คือไป ก็นี่เลยทำลายข้าวของเป็นงานหลัก การเชื่อฟังเป็นงานอดิเรกไป นี่เรามาอยู่โซนญี่ปุ่นไหม โซนเอเชียป่ะ โดดป่ะ ฟืบฟืบฟืบติดอ่ะ เอื้อ อุ้ยยากเหมือนกันนะ การเป็นแมวป่วนอ่ะ ยากเหมือนกันนะ เบสแต้มได้ 2,000 เองทุกคนไป เราต้องทำทุกสถิติ เราต้องเป็นแมวที่ the best ที่สุด ไปต่อ ไปต่อ นี่ข้ามไปแมปถัดไป ไป นี่ปลุกเพื่อน นี่ร่วมด้วยช่วยกันพัง เรามันสามัคคีชุมนุมอยู่แล้ว อุ้ยข้างล่างมีบูธแต่เราไม่ถึง นี่เราแบบ วิ่งข้างบนดีกว่าเฮ้ยหมา อ๋อ หมาแม่งกัดเรา มีแมวที่ไหนถูกกับหมาไหม <laughs> ข่วนเข้าที่หน้าไปที โดดไป ทุบหมด ฟืบ อ้าวล่วง ดูคอสตูมแมวก่อนทุกคน มีตัวนี้ อุ้ยอยากได้ อุ้ยอยากได้แมวตัวนี้ Cat Combo 25 ป่า ตอนนี้เรามีแมว เสียตังค์นี่ว่ะ <laughs> เสียตังค์วะ ไปต่อ ข่วนหน้าไป นี่เลยเกมนี้เพลินจริงทุกคน ใครที่แบบ เกมส์วิ่งเดิมๆมันแบบเฉยนี่แนะนำ วิ่งแบบแมวหมาเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า ทำอะไรลงไป แรนดอมไป จะแรนดอมอะไรมีแมวอยู่ตัวเดียว <laughs> นี่ก็เป็นเกมแมวอีกเกมหนึ่งที่แม่งจะโฆษณาทำไมเนี่ยไป <laughs> ไป ไป นี่ทรงเหมือนกาฟิลตัวเหลืองๆ แต่มันดูผอมกว่า ไป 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 เป็นแมวมันก็ต้องทำลายข้าวของ ถึงจะถูก เฮ้ยคืออะไรอะ เค้กเหรอคืออะไรอะ คืออะไรอะ คืออะไรเนี่ย บูทไป ไปไปอย่าได้หยุด อุ้ยอุ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเขาจะทำอะไรกับหมาเนี่ย ขวางทาง ไปต่อ เป็นไอ้แมวแมวเหงา เมียวเหงา แนะนำจริงใครที่หาเกมเพลินเพลินจัด นี่เราอยู่ในแมปอะไรก็ไม่รู้ไป งับแดกปลาเป็นอาหาร ปลามันโดดมาจากไหนเนี่ยประเด็น <laughs> อึ๊บ เฮ้ยเค้กเค้กเค้กเย่ อ้าว ไป โอ้ บูทไป ไป ไป ขวนหน้า ฟืบฟืบ ไป นี่ล่วง ล่วงล่วงหมดถ้าเจอแมวอย่างนี้อุ้ย หมาขี่ jetpack จะบอก RPG jetpack คืออะไร โอ้โห อย่างกับคุกกี้รันไม่ใช่ดิอันนี้มันชื่ออะไรวะลืม มันต้องอ้วกด้วยนะ แมวลุงอ่ะ แมว โบนัสราวไป อุ้ยมีแมว3ตัวตอนนี้เรามี3ชีวิตแล้วทุกคน อุ้ย งับ ชนหมดอ่ะ เราเหยียบหัวมันได้นะเจ็ดแผ่นมา โดนไปหนึ่ง โอ้โหเอาแล้วแมวหายไปตัวนึง ตูมอ๋อ TNT ชนได้ทุกคนไป เราจะทุบสถิติเหรอ บ้านะ 2,000 เมตร 2,000 หรือ 20,000 วะ ไป ไม่นะตายได้ไง ตายแบบงงๆโอ้โห แบบเราเรื่องรอบนี้เอาเรื่องทุกคน ไปได้ไกล อยากได้ตัวไหนอ่ะ โอ้ยแพนด้า50เลยเหรอ ตัวนี้ใช้แสน หมูทองคำ ไปเราก็แรนดอมไป มีคอตูมซึ่งเอาว่าไปเราแรนดอมไป ไปต่อ เล่นได้เพลินๆทุกคน ไป ทำร้ายหมดอ่ะอันนี้เหมือนจะเป็นสำนักงานออฟฟิศ นี่มันแมวออฟฟิศ ชนหมดเฮ้ยนี่มัน โอเค ไป อุ้ยมันโดดบางครั้งก็โดดไม่ติดงงเหมือนกัน งงไปหมดละ ไปตื่น ไอ้เจ้าโอ้ติดเนี่ยแหละติด แต่มันเป็นภาพแบบพิกเซลอะทุกคนมันก็เลยลายตา เอาเรื่องอยู่ ไป แต่ว่าแต่กว่าเราจะเก็บได้ทีละบาทนี้เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ขวนที่หน้าไป ขวนที่หน้า ข้างล่างนี่ห้ามลงเหรอแบบหน้าลงมากเลยนะ ไป ฟึบฟึบโอเคหาเค้กอีกก้อนหนึ่ง ขวนหน้าไป เฮ้ย ได้แดกปลา อิ่มอร่อยละทีนี้ไป ปลามาโอเค เราต้องเก็บปลาให้ได้เยอะทุกคนเราจะได้ซื้อแมวใหม่ <laughs> แมวใหม่ มาดิวะ ขี่จรวดมาแล้วมันเท่เหรอเอ้ย รอบนี้โดดผ่านไป มุดท่อ แต่มันลายตาจริงนะทุกคนตอนนี้ มันโดดเองอ่ะมันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ปุ่มมันลั่นอ่ะ งงเหมือนกัน โอ้กำลังจะทำ top record new record ดิ top record เลยไป นี่ยูนิคอร์น ชนหมดชนหมด ทีวีอ่ะ มา จะว่าไปก็เพลินดีนะเป็นแมวอย่างเงี้ย ไป ปึ๊บถึงไหมถึงอุ๊ยน่าจะไปข้างล่างแต่ไม่เป็นไรข้างบนก็ไม่แย่อุ้ยเค้ก ปุ๊บบูดบูดมา นี่ข้ามหัวไปที ข้ามหัวไปทีนี่ชนไปทีฟึบไม่ได้ไม่เป็นไร ปึ๊บนี่เค้กไป โบนัสบูม ชนหม่งโลก ฟืบเก็บทุกเหรียญ เก็บทุกเหรียญอย่าให้พลาดนี่ชนหมดชนหมดชนหมด แมว <laughs> นี่ชนหมดโอ้ย แบงแบง พุ่งไป นี่เรามาอยู่ในเหมือนจะเป็น วัง เรียกวังได้ไหม ว้ายล่วง แต่ว่าไปเก็บยากจริงนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนใครที่หาเกมเพลินๆเล่นแบบเพลินเพลิน แล้วก็กราฟิกน่ารัก <laughs> น่ารักไปหมดป่ะแนะนำ จริงๆ ป่ะ รอบนึงรอบนี้เราต้องได้ new record ขวนเอ้ยข้ามหัวเฉย โดดนี่ ตื่นเจ้าแมวโง่ ตื่นมาทำมาหากินก่อน ป่ะ นี่ชนหมาไปฟืบฟืบฟืบไป เก็บ 500 เมตร ไป ฟืบฟืบ ฟืบฟืบ ฟืบโอเค ไป ฟืบ เราอยู่ณตรงไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ไปโอ้ยโอ้ล่วง แตกก็ประมาณนี้ทุกคนก็ใครที่หาเกมเพลินๆเล่นง่ายแนะนำ เป็นเกมที่ สนุก งั้นก็เจอคลิปถัดไปถ้ามีเกมมาสนุกสนุกเดี๋ยวมาแนะนำเจอกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ